ครับก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับเช้านี้ครับ มาดูวิถีชีวิตนะครับการเลี้ยงสัตว์ ตัวนี้เป็นแม่ไก่ชนนะครับ นี่นะครับ การอยู่แบบพอเพียงเศรษฐกิจพอเพียงนะครับที่อำนาจเจริญครับ เดี๋ยวพาเพื่อนๆนะครับไปดู บรรยากาศช่วงเช้าๆนะครับแดดกำลังออกนะครับ ตัวนี้ก็ ห่านคู่ใจแล้วนะครับ มีอยู่2ตัวครับ เจ้าคูต้านะครับ กับเมียของมันครับ บ่เคยออกลูกให้จักเทื่อนะครับอยู่แต่2ตัวนี่นะครับ บ่ให้ลูกให้เต้าจักเทื่อครับ อีสานบ้านเฮาก็มีส่ำนี้แหละครับเลี้ยงเป็ดเลี้ยงห่านเลี้ยงไก่เลี้ยงงัวเลี้ยงควายนะครับ ตัวนี้ก็เป็นคอกงัวนะครับคอกวัวนะครับ วัวนะครับ ถ้าบ่ขี้คร้านหาหญ้าหาเฟืองให้กินนะครับก็พอเลี้ยงอยู่นะงัวครับ ปีหนึ่งก็ ปีสองปีก็ได้กำไรหลายหมื่นนะครับ นี่ครับ เลี้ยงวัว ตัวนี้ก็เป็นเจ้าสาไก่ชนนะครับ ไก่ชนก็เป็นตะเลี้ยงไว้นะครับคนเล่นไก่ชนหลายนะครับ นี่ก็เป็น เฟืองนะครับเฟืองงัวครับ ตัวนี้บ่ได้อัดนะครับ บรรยากาศก็สิประมาณนี้นะครับบ้านเฮาครับ ว้าย เละเทะจังเลยเราเนี่ย ฮะ ตัวนี้เป็นคอกหมูนะครับหมูน้อยมี4โตแล้วนะครับ นี่ก็เป็นตะเลี้ยงไว้อยู่นะครับถ้าบ่ขี้คร้านหาแนวให้มันกินครับ แต่มันก็กินง่ายนะครับหมูน้อยหมูป่าพันธุ์นี้นะครับ กินห้ำกินผักนะครับ ตัวนี้ก็ มีลูกได้ลูก4โตนะครับไว้ขายปีใหม่นี่ก็ถือว่า เป็นการสร้างรายได้อีกแบบหนึ่งนะครับนี่แม่มันนะครับแม่หมูป่าครับ ลูกมันมี4ตัวนะครับมันอยู่ข้างในนะครับ2ตัว ออกมา2ตัวครับ หน้าตาสิประมาณนี้นะครับลูกหมูป่านะครับ อาจสิหิวแล้วนะครับ หิวแล้ววะ เรื่องใด นั่นนั่น นั่น อุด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  ก็นี่ก็เป็นวิถีชีวิตบ้านเฮานะครับอยู่แบบเรียบง่ายนะครับ เรียบง่ายนะครับปลูกผัก เลี้ยงสัตว์นะครับ ก็ ดำรงชีวิตกันไปเรื่อยๆนะครับ เฮาบ่ต้องไปวุ่นวายอยู่เมืองหลวงครับเมืองหลวงเป็นเมืองที่วุ่นวายแล้วก็บ่จริงใจนะครับ มีแต่ละคนนี่ต้องสู้ชีวิตกันครับ แต่ถ้าเฮาอยู่บ้านนอกนะครับบ่ต้องสู้กับไผนะครับสู้แต่กับเจ้าของนะครับถ้าเฮาบ่ขี้คร้าน เฮ็ดเล็กเฮ็ดน้อยไปนะครับ เฮาก็มีความสุขครับ เงินทองนี่มันเป็นแค่ของนอกกายนะครับแต่เฮาก็ต้องมีบ่มีนะครับ แต่ถ้าอยู่บ้านนอกเฮาบ่ต้องมีหลายครับ มีส่ำซื้ออัน แค่ชูรสที่เฮาผลิตบ่ได้นะครับพวกบักพริกพวกผักหยังนี่ เฮาก็ สามารถปลูกเองได้เนาะครับเนาะ ปลูกเองผักนี่บ่ได้ซื้ออยู่แล้วนะครับอยู่บ้านเฮานะครับถ้าบ่ขี้คร้านครับ ได้ขายพร้อมพุ่นละไป นี่ออกมาครบแล้วนะครับ หมูน้อย4ตัวกับแม่หมูป่าครับนี่สวยงามไหมครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาดูคลิปยาวผมนะครับดูจบแล้วอย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจการทำคลิปยาวครับ นี่ น่ารักนะครับหมูกำลังน่ารักเลยนะครับช่วงนี้นะครับ บ่แม่นหนาหันเนี่ยน่ารัก <laughs> ปีใหม่เจอกันนะจ๊ะหนูๆ นี่ครับจะประมาณนี้นะครับ วิถีชีวิตก็สิประมาณนี้นี่ครับเสีย มันก็ ใส่รถอีแต๊กครับ ไปใส่เสีย ไปไหน ตัดไม้ มันไปตัดไม้นะครับเสีย ตัดมาเห็ดบอนหมู่บ้านนี่นะครับบอนนังครับ นี่ก็เป็นสวนไผ่ครับกิมซุงนะครับ นี่ก็สามารถขายได้นะครับกิมซุงครับ เป็นสวนไผ่กิมซุงนะครับ บรรยากาศก็จะประมาณนี้ครับ ท้องทุ่งนาเฮา อยู่บ้าน ตัวนี้ก็บ่แม่นเอาถิ่มนะครับนี่เอาไว้ถ้าออยไฟนะครับนี่ครับ ไม่มีอะไรทิ้งนะครับเศษไม้ หรืออะไรนี่ใช้ได้หมดนะครับ ตัวนี้เป็นสวนมะนาวนะครับ สวนมะนาวสวนกล้วย ครับลากันไปก่อนครับคลิปนี้ขอบคุณมากมายนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาสนับสนุนคลิปยาวผมนะครับ สวัสดีครับ